นะฮะ ลูกศิษย์ก็ ส่งมาให้ดู ผมว่าเอ๊ะ คนที่จะมาบอกผมเนี่ย คุณไม่ได้แนะนำผมด้วยความเคารพศรัทธาพูดสองแง่สองง่าม ทำตัวเป็นอีแล้งเนี่ยอย่ามาสอนอินทรีบินเลย มึงก็บินไปแบบอีแล้งมึงเถอะ เห็นหมาเน่าตรงไหนก็ไปเกาะกระแสเขา เห็นลุงพลดังก็ไปเกาะกระแสลุงพล นะครับ เพราะนั้นเนี่ยทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน อย่ามาก้าวล่วงกันผมยังไม่ไปสอนคุณเลย ผมในชีวิตไม่เคยไปแจ้งความใคร ไม่ต้องการความดังกับกระแสลุงพลอะไรทั้งนั้น เขาเชิญผมไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคดีที่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาออกมาแล้ว ผมก็วิพากษ์วิจารณ์ตามความเห็นตามประสบการณ์ผม แต่ไอ้อนุชิตไอ้ธนันดร กับ อีนางฟ้ามาด่าผมสาดเสียเทเสียเปลี่ยนหน้าผมอะ ผมก็ต้องแจ้งความดำเนินคดี นะฮะ ผมไม่ได้ไปด่าเขาก่อน มันไม่เข้าท่า นะครับแต่นี่เขาออกมา สำนึกผิดผมก็เป็นคนที่ไม่ได้ใจคอโหดร้ายไส้ละกรรม อนุชิตผมบอกมึงไปบวชซะก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะ เขาก็ไปบวช ไอ้ท่านดอน ผม ก็บอกว่ามึงยังไม่สำนึกอีก ผมไปเฝ้าบ้านเขาที่กรุงเทพเนี่ย จนกระทั่งมึงไปอยู่กำแพงเพชรก็ต้องไปเฝ้าที่กำแพงเพชร ส่วนอีนางฟ้าเนี่ยก็ต้องไปบ้านญาติพี่น้องมัน ผมไม่อยากที่จะต้องไปตบยุงอ่ะบางทียุงมันก็บินมารำคาญกัดเราเดือดร้อนเหมือนกัน นะครับ ผมยังไม่ได้ไปแจ้งความทั้งธนันดรกับอีนางฟ้าที่จริงต้องพูดชื่อจริงมึงเลยนะ เดี๋ยวจะเอารูปมาโชว์นะเขาจะได้รู้ว่าคุณนะไม่ได้สวยแบบนางฟ้า นะฮะ ผมดูความประพฤติคุณก่อนว่ามันสำนึกหรือเปล่า ผมเป็นตำรวจไง เกษียณมาลูกหลานก็เป็นตำรวจ จิตใจผมเนี่ยมันจะสงสารผู้เสียหาย สงสารคนที่ถูกรังแก ผมสงสารแม่ของเด็กที่เขาสูญเสียลูก ไม่สวยแล้วครับนางฟ้าหน้าบานเป็นกระด้ง นะครับ ผมสงสารผู้เสียหายและก็อยู่ฝ่ายผู้เสียหายเสมอ ตลอดการรับราชการ นะครับ มันมีเสียงแทรกหน่อยนะครับหลานซื้อไมค์มาให้ มันก็หอนวิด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 ขาตั้งก็ไม่ได้เอามาตั้งนะครับเนี่ยตั้งกับกล่องกระดาษอยู่เนี่ยพูดเนี่ยนะครับ บังเอิญคนส่งคลิปมาได้ ผมไม่ได้คนเป็นคนมีความอดทนอดกลั้นแล้วครับ มึงฉะกูมากูก็ฉะไป นะครับผิดข้อกฎหมายแจ้งความทันที กูไม่ได้พระเอกหนังที่มึงจะมาด่าว่าหล่อไม่หล่อ กูไม่ใช่รัฐมนตรีไม่ใช่นักการเมืองกูเป็นชาวบ้านคนหนึ่ง นะครับ เนี่ยเจตนารมณ์ที่ทำ TikTok นะ เอาไว้สวนกลับนะ เอาไว้สวนกลับนะไม่นั้นต้องนัดแถลงข่าวนักข่าวจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อันนี้สวนทันทีนะครับ มันไม่ได้ท่านอย่าไปด่าใครอย่าเสือกไปสอนใคร นะครับ ครูผมเป็นคนนอบน้อมถ่อมตน เกิดลุงทินที่เก็บขยะหมู่บ้านเดียวกับผมอายุ80ไม่ใช่พ่อแม่ผมผมยังยกมือไหว้ทุกวันเลย แถมต้องให้เงินแก วันละ100เก็บขวดเก็บหนังสือพิมพ์มาให้เขาด้วย แล้วมึงเป็นใคร ไอ้เจตนาแค่เอารูปผมไปแปะ ว่าอยากจะ สั่งสอนยูทูบเบอร์เรวัตกูไม่ใช่ยูทูบเบอร์แบบมึง กูหัดทำ YouTube พูดเรื่องของกู แล้วมาเสือกเรื่องกูทำไม พูดก็แกวะไปแกวะมา กวนตีน ผมทำ ออก TikTok คนโน้นก็ดูดไปลงเด็กมันมีรายได้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับ มันอะไรเข้าท่าก็เข้าท่า มันเสียงปืนดังหน่อยนะครับบังเอิญผมมายิงปืนแก้กลุ่ม นะฮะ อยู่สนามยิงปืนชีวิตผมก็ไม่มีอะไรครับไม่เคยไปตีกอล์ฟไปตีปิงปองหรือไปเที่ยวต่างประเทศอะไรครับ ว่างก็เข้าป่าเมื่อก่อนก็เข้าป่าล่าสัตว์ หรือมาสนามยิงปืน นะฮะ ผมพอมีพออยู่ผมเป็นนกกระจาบ นะครับ คนเรา เป็นอีแร้งเลยคิดว่าเป็นพญาอินทรีจะต้องบินเหนือคนอื่น ไม่ต้องเอาโปรไฟล์ ทำ TikTok มาปีทำ YouTube มาปีทำไป 2,000 คลิปหมด นะครับ กูยิงกับคนร้ายตั้งแต่กูอายุ12 สู้มา ชีวิตโดนรังแกมา อย่าเอาอดีตเลยมันผ่านไปแล้ว ทุกวันนี้แค่เดินประคองตัวให้มันแข็งแรงได้ก็ดีแล้วกินได้ตื่นเช้ามาลืมตาได้ ก็ดีแล้ว นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็ดีแล้ว นะฮะ ผมคิดได้ผมพูดเลยครับ ผมไม่ได้มีหน้าที่ว่าวันหนึ่งจะต้องมาทำคลิป ทำ YouTube วันละครั้งวันละครั้งอะไรอย่างนี้ นะฮะ จำไว้ต่อไปอย่ามาเสือกเรื่องของผมผมไม่เสือกเรื่องของคุณ นะครับคุณจะเป็นฝ่ายไหนไม่ได้ใส่ใจ ผิดกฎหมายไม่เท่าไหร่อย่าให้ผิดใจ นะครับ ไม่เข้าท่า มันไม่เข้าท่าเอารูปผมไปแปะเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์ไป ถ้าผมไปวิจารณ์อะไรคุณจะพูดคุณวิชัยพูดอย่างนั้นคุณเรวัตพูดอย่างนี้นะผมดุลพินิจเนี่ยนะ ผมว่า ผมมีพอสมควรนะ ผมไม่รู้ว่า ลูกชายผมก็จบด็อกเตอร์นะ ด็อกเตอร์มหาวิทยาลัย top 10 ของอเมริกาได้เกียรตินิยมด้วย นะฮะแต่ผมไม่ค่อยศรัทธานะผมไม่รู้ว่า คุณเป็นด็อกเตอร์มาจากไหนนะหรือเป็นด็อกเตอร์ข้างบ้านผมก็ไม่รู้นะครับ ผมยังไม่ได้ไปค้นประวัติอะไรคุณนะครับ ผมไม่ได้ไปสนใจว่าใครจะชมผมหรือติผมในไอ้คอมเมนต์เนี่ยนะ แต่ที่ผมไป สนใจเด็กคนหนึ่งที่ใช้รูปทหารเป็นโปรไฟล์ แล้วก็มาใช้ชื่อตำรวจพันตำรวจโท มาว่า ไม่ได้สนใจเพราะเขามาว่ามาแซว มาอะไร แต่สนใจเพราะว่าเฮ้ยมันใช่ไอ้คนที่กูไปยิงพ่อมันตายหรือเปล่าวะ เมื่อประมาณปี3637นะผมไปยิงคนร้ายมืออดีตมือปืนรับจ้าง ที่หันมาค้ายาเสพติด และก็ยิงสู้กัน คุณแพ้ผมผมก็ยิงเขาตายแต่ปรากฏลูกมันมาสอบเข้าในร้อยตำรวจได้ ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรแต่ต่ำกว่ารุ่น57แน่ เพราะลูกชายผมคนที่สองเป็นหัวหน้านักเรียนรุ่น56สอบเข้าในร้อยตำรวจได้ที่หนึ่งทางช้างเผือก แล้วมันด่าผมสาดเสียเทเสีย เขาก็พามาพบผมผมก็ถามไอ้หนูด่ากูทำไมวะ มันก็ร้องไห้บอกท่านยิงพ่อผมตายครับ ผมก็เอา ไอ้เหี้ยกับพ่อมึงชั่ว วันหนึ่งเป็นตำรวจมึงก็ต้องปกป้องชาวบ้าน ถ้ามันชั่วก็ต้องสู้กันแล้วกูไม่ใช่จับพ่อมึงยิงมันเป็นการดวลปืนกัน ผมก็ยังบอกเด็กคนนั้นว่าวันหนึ่งตอนนี้มึงสู้กูไม่ได้หรอก แต่วันหนึ่งมึงเป็นพันโทพันเอกแล้วแก่งกล้าแข็งขึ้นฝึกฝีมือดีขึ้น จะมานัดดวลกับกูก็ได้ ผมเป็นคนอย่างนี้ครับ แล้วไม่ได้เป็นตำรวจเหมือนคนอื่นเขาเขาท้าดวลผมในลานวัวลานยิงกันตัวต่อตัวผมยังยิงเลย นะครับ เดี๋ยวนี้นะมันก็ยังเป็นอย่างนั้นแหละ นะครับจนกว่าจะเดินไม่ไหวนี่ ผมเป็นเสือถอดเขี้ยวเล็บแล้วนะ ถอดเขี้ยวเล็บแล้ว นะฮะ ก็กะว่าจะมาเล่าให้ลูกหลานฟังนะฮะ เล่าให้ลูกหลานฟัง เก็บไว้ในประวัติผมอะ ไม่ได้หวังมีอาชีพเป็น YouTube อยู่แทบอะไรกับเขาหรอก ผมก็ไม่เข้าใจคำว่ายูทูบเบอร์ทุกแบ้อะไรนะผมก็เป็นผมอย่างเงี้ย เป็นข้าราชการเกษียณคนหนึ่งเนี่ย นะครับ